ตอนนี้ทางออกนั้นนะฮะก็คง ประเด็นแรกนะครับ ก็คงหลีกเลี่ยงนะครับ ซึ่งได้เริ่มประชุมเรื่องวางแผนไปแล้วนะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆจะใช้ตรงนี้ส่วนใหญ่เพราะว่านอกจากพักนาแล้วชาวนาจะได้มีโอกาสปรับปรุงบำรุงดินเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ถึง9 ล้านไร่แต่ก็ลดลงมา นี้แรงจูงใจก็คือประเด็นแรกก็คือเรื่องในช่วงเวลา2 เดือน 1 เดือนที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็ให้กฟผขยายหลักสูตรกำลังทำแผนขยาย ขอบเขตของพื้นที่ที่ยังมีส่วนที่ต้องอาศัยน้ำอยู่บ้างน้ำที่ทำปศุสัตว์หรือทำอย่างอื่นรวมทั้งฝึกอาชีพที่ขยายมา อาจจะมีแรงจูงใจในการให้การสงบจากรัฐบาลอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ครับก็ณวันนี้วางกรอบไว้ ในส่วนนี้ไว้เราคิดว่าคง ตั้งแต่
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาต่างจังหวัดเพื่อมาดูสถานการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ทราบว่าได้มีการประสานงานกันในระดับพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลา การก็ตามเนี่ยทางกรมชลประทานกับกระทรวงเนี่ยแล้วก็จังหวัดเนี่ยคงจะ ได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เรื่องการประเมิน แล้วก็การติดตามผลงานแล้วก็700ใช่ไหม900ขณะนี้ระบายอยู่เท่าไหร่ อันที่สองที่เราเป็นห่วงก็คือ เรื่องราษฎรซึ่ง เราคาดว่าจะมีผลกระทบเฉพาะราษฎรซึ่งอยู่เราก็คงต้องรักษาส่วนที่เป็นอุปโภคบริโภค ซึ่งมนุษย์ทั่วไปเนี่ยใช้
ยังมาขวานะ
บาล ก็ประมาณ 27,000 ไร่ การที่คณะท่าน
ซึ่งจุดนี้ตอนนี้จุดนี้ที่ท่านนั่งอยู่ก็อยู่ประมาณตรงนี้ครับตรง4 เมตรอยู่ ด้านหลังท่านนะครับซึ่งประตูตัวนี้จะรับน้ำเข้านา เป็นการปลูกข้าว2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่2เราเก็บกักได้สูงสุดอยู่ที่ ประมาณ3 เมตรเพื่อเก็บกักยอดน้ำที่จะลงไปส่วนที่จะเกิดผลกระทบกับ
สำนักงานปลัดกระทรวงนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับผมวันชัยเป็นแม่น้ำป่าสัก เป็นแม่น้ำที่ผ่านอำเภอนครหลวงผ่านบางปะหันสามเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นแม่น้ำเส้นใหญ่นะฮะ ที่มีความสำคัญนะฮะเสี่ยงทางภาคการเกษตรของเราจะมี4อำเภอก็คือผักไห่บางบานบางซ้ายทบกับความเสียหายซึ่งน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ มี2แห่งนะฮะ
กรรมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ ทุ่ง ที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยสัญญาได้ว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยทุ่มเทให้กับ พี่น้องเกษตรกร เพราะว่าชั่วชีวิตของผมเนี่ย ก็ ทำงานมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรตลอดเวลา คือว่า ถ้าสถานการณ์ฝนยังเป็นอย่างนี้โดยไม่มีฝนตกมาอีกเยอะแยะเนี่ย โอกาสที่จะมีน้ำน้อยเนี่ยจะมีมากพอสมควร ซึ่งทำให้เป้าหมายในการที่จะปลูก ข้าวเนี่ยในพื้นที่ต่างๆในพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็น พื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำของเราเนี่ยคงจะต้องลดน้อยลง ผมก็ได้สั่งการอยู่3ประการนะฮะประการที่1เนี่ย ขอให้มีการ เร่ง ประมาณการแล้วก็เตือนภัยแล้งเนี่ยให้รวดเร็วแล้วก็ทันสถานการณ์ทุกอาทิตย์นะฮะเพื่อให้ทราบว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยในฤดูแล้งหรือฤดูการเพาะปลูกนาปรังนี่จะเป็นยังไง ในประการที่2เนี่ยผมก็ขอให้ทำแผน นะฮะ เผชิญภัยทั้งในแง่ของการเกษตรและในแง่ของอื่นๆซึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ประมงและอื่นๆเพื่อสร้างอาชีพทดแทนการปลูกข้าวฤดูนาปรังในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยทั้งหลายให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ